สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่าน ไอหลังเลิกงานค่ะ หลังเลิกงานมื้อนี้ลูกชายทำโอค่ะ ต้อก็เลย เข้าป่าหาเห็ดเนาะค่ะ เข้าป่าหาเห็ด แต่ว่าต้อบ่ฮู้นะคะว่าสิมีเห็ดให้เก็บบ่เนาะค่ะกาสิพาทุกคนเข้าไปหาเบิ่งเนาะค่ะป่าแถวแถวที่ทำงานเนาะค่ะ ทุกคนไปเก็บเห็ดนำกันนำต้อค่ะ ไปลุ้นนำกันว่าสิมีเห็ดบ่จ้าฟ้ามื้อนี้ฝนตกเนาะค่ะมื้อวานนี้ต้อก็บ่ได้เก็บเห็ดเนาะค่ะต้ออันไปหาพี่สาว พี่สาวทูมัดเนาะจ้าเพิ่นหลานเพิ่นมาจากสตอกโฮมเห็นแล้วจ้าเห็นเห็นแล้ว เพิ่นมาจากสตอกโฮมอันพาหลานมาเนาะจ้ามื้อนี้ต้อสิเอาไปจังซี่เลยเนาะค่ะ แล้วก็เพิ่นอยากให้ไปหาไปเบิ่งหลานเพิ่นเนาะก็เลยบ่ได้ไปเก็บเห็ดจ้ะบ่ได้ไปเก็บเห็ดมื้อวานนี้มื้อนี้ต้อก็อยากเก็บเห็ดพี่น้องเอ้ยพอดีลูกชายเข้าป่าเนาะจ้ะเอ้ยบ่แม่นลูกชายทำโอต้อก็เลยเข้าป่านำหมู่นี้เนาะจ้ะมีอยู่ค่ะทุกคนดอกใหญ่อยู่แต่ว่าต้อก็สิมันฝนตกมันมืดเนาะค่ะต้อก็สิค่อยอันหยุมเอาเลย เก็บเอาเลยไปตัดขาอยู่บ้านเนาะจ้ะเอาไปตัดขาอยู่บ้านให้ทุกมาตัดขาซอย ตามที่ เอฟ ซี ว่าคือบ่นั่นเอาอู้บางเนี่ยมันมันกรอบค่ะมันนั่น เอฟ ซี อยากให้ว่าถึงต้อสิตัดขาถึงบ่ตัดขากับคุณค่าเท่ากันเนาะจ้ะเบิ่งเราต้อเก็บซ่าคือเก่าพี่น้องเอ้ยอยากเบิ่งซ่อนใต้ดอกต้อก็เฮ็ดบ่เป็นดอกเด้อค่ะพี่น้องให้เอามือซ่อนใต้ดอกเนี่ยมันมันบ่มันบ่เป็นหลายเพราะสิได้เอามือซ่อนใต้ดอกเนาะค่ะมันเป็นหน่อยๆคันซ่อนไปสิมันก็ขาขาดไปพี่น้องเนี่ยมันบ่คือเฮาหยุมเอาสิเนาะจ้ะฤดูใบไม้ร่วงก็มาถึงแล้วเนาะค่ะเพราะว่าไอ้เพิ่นก็สิล่าแอ่นแล้วเนาะจ้ะอาทิตย์หน้านี่ก็เพิ่นก็ล่าแอ่นแล้วเนาะจ้ะวันจันทร์นี่จ้ะจ้ะเพิ่นสิล่าแอ่นแล้วถ้าเพิ่นล่าแอ่นนี่ก็สิหาเห็ดเข้าป่ายากอยู่เนาะจ้ะก็เข้าคือเก่าหั่นแหละแต่ก็สิเลือกมองเข้าเนาะเห็ดเหลืองก็มีจ้ะใบไม้กับเห็ดก็เป็นสีเดียวกันจ้ะเบิ่งยากโดยเฉพาะอันมืดฝนตกจังซี่เนาะค่ะฟ้าครึมๆฟ้าครึมๆก็บ่ค่อยเหลียวเห็นดอกเห็ดทัดดอกเนาะจ้ะพี่น้องโอ้ยอยากเรียนเข้าป่าหาเห็ดให้ทุกคนดูจะสิได้เห็ดให้พี่น้องเบิ่งบ่บุจ้ะมีก็ห่างๆอยู่ก็บ่ที่ปานใดเนาะจ้ะก็บ่ที่แต่ว่าดอกใหญ่แหมอึบอู้เบิ่งค่ะสาวแหล่โนเวย์เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะสาวแหล่โนเวย์สิเพิ่นจังเฮ็ดหลายเอ้ยเบิ่งจ้ะ ใกล้จะหมดหน้าเห็ดแล้วนะคะ สวีเดน แต่กับ เอฟ ซี กับมีหลายประเทศตอนนี้ประเทศทางนั้นอื่นเพิ่นก็เห็ดเพิ่งออกเนาะค่ะแล้วก็ เห็ดเพิ่นกำลังออกเนาะค่ะทางสวิตให้ทางอีหยังนี่แหละเนาะค่ะต่อเบิ่งอยู่ เพิ่นกำลังอันนั้น เห็ดเพิ่นกำลังออก เริ่มสิเข้าหน้าร้อนเนาะจ้ะ แต่ทางสวีเดนก็เข้าหน้าหนาวเนาะจ้ะ มีให้เก็บอยู่จ้ะแต่ว่ากะว่า กะบ่ที่เนาะจ้ะก็มีให้เก็บอยู่ ต่อสิหยุมเอาใส่นี่เลยใส่เวลา ทุมัดสิตัดขาซอยต่อเองอยู่บ้านเนาะจ้ะ มื้อนี้เก็บไปต่อกะสิพาทุกคนไปนั่งเม้าม้อยกันอยู่บ้านต่อเนาะค่ะทุมัดสิซอยตัดขาเนาะค่ะเราไปตัดขากันที่บ้าน ต่อเก็บใต้ซ่อนดอกสิบ่เป็นค่ะเสร็จสิมันกะ อันดอกกับขาก็ขาดมันบ่บ่ถนัดเนาะจ้ะ ถนัดหนุ่ม ดอกเห็ดใหญ่ดีอยู่จ้ะ แต่ว่าก็ เก็บมันอยู่คือเก่าล่ะเนาะจ้ะ เก็บมันเหมือนเดิม มีแต่ดอกใหญ่ๆจ้ะมันอันอยู่ใต้มอดสิแม่เอ้ยอยู่ใต้หญ้า เห็นแล้วค่ะเห็นแล้วเห็นกุ้มใหญ่แล้วจ้ะพี่น้อง ป๊าดดอกใหญ่เก็บมวน เป็นแต่อยากให้ลูกสายเห็ดโอทุกมือแท้ เห็ดเหลืองก็มี โอ้ยขออภัย เอฟ ซี เด้อค่ะที่ที่ตัวบ่สามารถเก็บซ่อนใต้ดอกให้เบิ่งได้เนาะจ้ะ ตัวตัวเก็บบ่ถนัดบ่เป็น นี่ค่ะ หลายอยู่ค่ะกลุ่มนี้กลุ่มนี้ใหญ่อยู่ ข้างนี้เก็บบ่สะอาดเลยจ้ะเพราะว่าต้อสิถอนเอาเลย เราจะถอนเลยค่ะ มือต้อก็อาจสิบังแน่เนาะจ้ะที่แบบว่า บางคลิปนะคะบางคลิปต้อขออภัย เอฟ ซี เด้อ ที่เอ่อ ต้อว่ามันต้อถ่ายแบบว่างามแต่เห็นดอกงามๆแต่บ่แม่นค่ะมือต้อกับตาต้อไปดูแตาเห็ดแล้วบ่ได้จ้องเบิ่งกล้องปานใดเนาะค่ะ มันก็เลยแบบว่า ผิดพลาดบ่ค่อยเห็นดอกเห็ดปานใดต้อขออภัยหลายๆเด้อจ้า จังใดก็ขอกำลังใจจาก เอฟ ซี ทุกๆท่านคือเก่าแล้วเนาะจ้า เราเอาคลิปเห็ดให้ทุกคนดู ฤดูฤดูสุดท้ายแล้วเนาะค่ะฤดูกาลสุดท้ายแล้ว ที่ต้อสิได้เก็บเห็ดเนาะค่ะต้อแต่ว่าทางร้านค้าเพิ่นก็ยังซื้ออยู่เนาะ เพิ่นบอกว่าเพิ่นยังซื้อเรื่อยๆอยู่แต่ว่าต้อก็มันมันมืดสิล่ะ เลิกงานมาก็มืด นี่ค่ะย่างหาในป่า ป่าต้นไม้ห่างๆสิล่ะเนาะจ้า สิได้พอตาบ่เนาะมื้อเนี่ยลุ้นไปนำกันเนาะจ้า เอฟ ซี ลุ้นไปกับต้อจ้าโอ้นี่เห็นอีกแล้ว ตาดีก็ได้ตาร้ายก็เสียคือว่าล่ะเนาะค่ะเพราะว่ามันคือใบไม้ ตอนนี้ก็เข้าป่าเลิกบ่ได้เนาะค่ะ หากินนำริมทาง เอฟ ซี ที่อยากเบิ่งว่าไปเก็บ เก็บจังซี่สิได้ไวก็ตัดขาแล้วไป นั่งตัดขาอยู่บ้าน มันก็ได้มันก็พอๆปานกันล่ะค่ะ แต่ว่า มันอยู่ที่เห็ดน้อยเห็ดหลายนะจ๊ะ พากระตาล่มจ้ะพี่น้อง พากระตาล่มต่อเก็บเห็ดเอ็นกลุ่มใหญ่จักบาทก่อนเด้อ เห็ดกลุ่มใหญ่จ้ะ บางหนึ่งเอ็นของงาไม้ล่มจ้ะแต่ว่าก็บ่เจ็บดอกเนาะ ถึงสิบ่เจ็บก็บ่อยากล้มเนาะค่ะ งาไม้มันคล้องขา นี่นะคะ ถ้าไปวันเสาร์วันอาทิตย์อัน เห็ดหลายๆก็บ่ได้เฮ็ดคลิปเนาะจ้ะ เฮ็ดน้อยๆ บางมื้อวันอาทิตย์ต่อบ่ได้เฮ็ดคลิปจักเม็ดเลย บางมื้อวันอาทิตย์อะต่อเก็บเห็ดต่อบ่ได้เฮ็ดคลิปเลยค่ะต่อเฮ็ดแต่วันเสาร์ บางมื้อวันเสาร์ต่อเฮ็ดสี่คลิปนะคะ คลิปก็ออกอากาศช่วง วันที่สิบ สิบเอ็ดนะคะวันเสาร์นะคะได้สี่คลิป แต่ว่าวันอาทิตย์ต่อบ่ได้เฮ็ดคลิปเลยเนาะค่ะ ต่อรีบยาวเอาเห็ดค่ะแต่มื้อนี้ก็ถือโอกาส เป็นคลิปของวัน วันจันทร์เนาะค่ะต่อแลนเข้าป่าลูกชายเฮ็ดโอต่อก็เลยแลนเข้าป่าใกล้ๆที่ทำงานเพื่อสิเฮ็ดคลิปให้ เอฟ ซี เบิ่งเอาไปนั่งตัดขาอยู่บ้านเนาะจ้ะ ถ้าเฮ็ดหลายมันเก็บแล้วมันต่อเบิ่งแต่เห็ดต่อบ่ได้เบิ่ง บ่ได้เบิ่งกล้องเอาบ่ได้เอากล้องจับเห็ดให้ เอฟ ซี เบิ่งเท่าไหร่นะจ๊ะ ก็พาทุกคนมาหาจกเอา มันก็คือเห็ดปวกไก่น้อยเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ย แต่ว่ามันแฮ่งแซ่บคือเห็ดอัน แซ่บคือเห็ดอัน ไหมแม่เห็ดอีหยังก็ เห็ดเข็มที่บ้านเฮาเอิ้นเห็ดเข็มหรือเห็ดเห็ดไหมก็ต่อก็ จำบ่ได้ที่ เป็นน้อยๆแหมขาน้อยๆแหม <laughs> ต่อก็จำบ่ได้ซื้อบ่ได้เนาะเบิ่งค่ะ ถึงบ่หนากับพาทุกคนเพลินได้นะคะ เพราะว่ามันดอกใหญ่ค่ะ อุ้ย ขอโทษด้วยพี่น้องเอ้ย ลางเทียกับกล้องล่ม ลางเทียกันนั่น มือซูน ต่อกับบ่ตัดใหม่ กับปล่อยมันตามธรรมชาติจักหน่อยเนาะค่ะ แบบไอ้มันธรรมชาติธรรมชาติหน่อย โอ้ย เดี๋ยวนี้ เอฟ ซี ก็เพิ่มขึ้นมาหลายเนาะค่ะ ต้องขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่ติดตามรับชมต่อ เอฟ ซี เก่าๆก็มีเพิ่นบอกว่า อันเบิ่งมาโดนแล้วแต่บ่ได้คอมเมนต์ ต่อก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ บ่ได้คอมเมนต์เพิ่นก็ ต่อก็ฮู้อยู่ว่ามี เอฟ ซี ประจำอยู่เนาะค่ะ เอฟ ซี เก่าอยู่เนาะก็สั้นก็สิบ่มีคนเบิ่งต่อหลายปานนี้ดอก ดูสิ ดอกใหญ่ค่ะพี่น้อง เทศกาลล่าสัตว์จะมาแล้ว ค่ะ เห็ดดอกใหญ่เขาเดี๋ยวใกล้เต็มตาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นี่จ้ะ ได้หลายเติบแล้วเทิงพระเทิงพระกับตาล่มกับพองกัน โอ้ตรงนี้หลายอยู่จ้ะ ตรงนี้หลายหลายงามงามน้ำ ข้างหน้าก็มีอีกจ้ะคุณเป็นแถวเลยค่ะ เฮ้ยจับอันใดก็ขาขาดแบบนั้นขาขาดออกจากดอก เห็ดหลายอยู่จ้ะ แต่ว่าเวลาก็เบิดแล้วคือว่าแล้วเนาะค่ะค่ำแล้ว ได้ส่ำนี้ก็เอาเนาะค่ะพอ มวนมวนมันๆกันเนาะจ้ะ เอฟ ซี เนาะ ได้ส่ำนี้ก็เอาจ้าเดี๋ยวต่อสิพา เอฟ ซี ไปนั่งตัดขาอยู่บ้านแล้วก็ไปนั่งเม้าม้อยกันเนาะค่ะ ไอ เอฟ ซี หลายคนก็อยากแบบว่าเออ อยากเห็นไปนั่งตัดขาดึงเอาจังซี่แล้วก็ไปนั่งตัดขาอยู่บ้าน ก็เป็นกำลังใจกันในเด้อค่ะเป็นกำลังใจต้อในเด้อค่ะยามต้อไปนั่งตัดขา กับทุมัดเบ้าม้อยจิบกาแฟกันไปแล้วก็ตัดขาเห็ดไปนำเนาะค่ะ ไปนั่งคุยกับต้ออยู่บ้านเนาะค่ะช่วงนี้ก็สิเฮ็ดจังซี่บ่อยๆช่วงนี้ก็สิดึงกลับบ้านมื้อละตะกร้าสองตะกร้าก็แล้วแต่โอกาสที่เห็ดหน่อยเห็ดหลายเนาะค่ะแล้วก็สิไปนั่งตัดขาอยู่บ้านเนาะจ้า โอเคนะคะ คลิปนี้ต้อก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะจ้า เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าไปนั่งตัดขาเห็ดอยู่บ้านเนาะจ้าพี่น้อง คลิปนี้สิพาเก็บขาแบบล่าวเอาเนาะค่ะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่มืดแล้วเนาะค่ะ อีกหน่อยย้ำเลิกงานกับบ่ได้เข้าป่าดอกพี่น้องเพราะว่ามันมืด นี่ค่ะได้กระต้าหนึ่งแล้วจ้ะ ต้อก็สิพาทุกคนไปนั่งตัดขาเห็ดอยู่บ้านเนาะจ้ะพี่น้องมานี่จ้ะ เป็นคลิปต่อไปก็คือไปหานั่งตัดขาเห็ดอยู่บ้านเนาะจ้ะ โอเคค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ